มนุษย์ไม่สามารถเทรดทองคำหรือหลักทรัพย์ใดๆ สู้กับหุ่นยนต์หรือบอทเทรดได้ เพราะคิดได้เพียงมิติเดียว หรือแค่ 2-3 มิติ แต่หุ่นยนต์คิดได้พร้อมกัน มากกว่า 100 มิติ ภายในเวลาเพียงเศษเสี้ยวของวินาที อนาคตอันใกล้นี้ การเทรดโดยคนจะค่อยๆหมดไป และทุกฝ่ายทั้งรายใหญ่ รายเล็ก กองทุน และเจ้ามือจะสรรหา หรือสร้างหุ่นยนต์ บอทเทรดที่ดีกว่า เร็วกว่าแม่นยำและทำลายล้างฝั่งตรงข้าม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้ามาทำการลงทุน ในทุกประเภท ทั้งสกุลเงินต่างประเทศ ทองคำ หุ้น หรือน้ำมัน นักลงทุนที่เรียนรู้และนำมาใช้งานก่อน จะได้เปรียบและมีความมั่งคั่ง ร่ำรวย มากขึ้น ส่วนผู้ที่ไม่ใช้ โดยลงทุนด้วยเทคนิค วิธีการเดิมๆ จะขาดทุนและต้องออกจากตลาดไป ปัจจุบัน EA อัจฉริยะ ได้รับการพัฒนาจากรุ่นเดิม ที่มีระบบการทำงานแบบมิติเดียว มาเป็นโมเดล generation ที่ 3 และ generation ที่ 4 ให้เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถคิด และตัดสินใจลงทุนได้เอง เพื่อให้ทันกับยุคสมัย ที่ทุกคนต้องการรายได้ ความมั่งคั่งและร่ำรวยมากขึ้น ในโลกที่ซับซ้อนและมีการแข่งขันกัน อย่างรุนแรงมาก เพราะมนุษย์ไม่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้ดีกว่า หุ่นยนต์ที่ได้รับการพัฒนาแล้ว การใช้งานจะสร้างความได้เปรียบในการลงทุนจากทุกประเภทของสินทรัพย์ แต่ในทางกลับกันข้าม หากไม่ได้ใช้ จะเป็นการเสียโอกาสและผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำด้วยตัวเอง ผู้ที่ใช้ก่อนจะรวยก่อน การใช้เพียงแค่ กดปุ่มสั่งทำงานเท่านั้น